สวัสดีค่ะพี่น้องว่าด้วยเรื่องแรงงานต่างด้าวเข้ามาเฮ็ดงานในไทยเนาะพี่น้อง เออ บางคนบอกว่าเฮาน่ะได้เงินหลายจากเขา เขามาต่อวีซอกวีซ่าอยู่บ้านเฮา เขามาอาศัยอยู่บ้านเฮา เฮาได้เงินจากเขา เยอะแยะนู่นนี่นั่นใช่ในอดีตพี่น้องเอ้ยในอดีต ในอดีตน่ะเราได้ แต่เดี๋ยวนี้ในอาเซียนเราไม่ได้เพราะว่าฟรีวีซ่าค่ะ เออ พี่คนลาวที่ข้อยรู้จักน่ะเขามาอยู่ อ่า แบบฟรีวีซ่าพี่น้อง ยามฮอดยามฮอดเวลาเขาก็กลับบ้านเขา แล้วเขาก็กลับเข้ามาใหม่ โดยที่เขาบ่ต้องเสียอิหยังเลยสักบาทให้กับประเทศไทย สมัยแต่ก่อนนี่เขาต้องมาเสียค่าวีซ่าหนึ่งพันเก้าร้อยบาท หนึ่งพันเก้าร้อยบาท ซึ่งล้านคนก็คูณเข้าไป เออ สองล้านสามล้านคนก็คูณเข้าไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว อ่า เป็นการเปิดอาเซียน เปิดอาเซียนเราไม่ได้วีซ่าเกี่ยวกับคนที่มาทำงานบ่ว่าจะเป็นคนลาว คนพม่า คนกัมพูชา <coughs> เวียดนาม สิงคโปร์ อิหยังพวกเนี้ย ไม่ได้เลย เฮาสิได้แค่กับพวกฝรั่ง พวกฝั่งยุโรป พวกนอกอาเซียนขึ้นไป ที่มาอยู่ ที่มาพนัก แยกแยกกันออกเนาะพี่น้อง คนที่เข้ามาเฮ็ดงาน แย่งงาน กับคนที่เข้ามาพนักแล้วอยู่ซื่อๆ คนที่อยู่ซื่อๆจับจ่ายใช้สอย กินอยู่อย่างอยาก แล้วบ่พอต้องมาเสียภาษีนำพี่น้อง ตอนนี้ผัวฝรั่ง หลายคนก็คงสิรู้เนาะพี่น้อง เขาเสียภาษีเงินได้ เท่ากันกับเฮา เขาเอาเงินเข้าจากต่างประเทศเนี่ย ถ้ามากกว่าตามที่รัฐบาลกำหนดในรายได้ภาษีเงินได้ จะต้องเสียภาษีตามขั้นบันไดเหมือนกันกับคนไทยเลย และก็ต้องเสียเงินไปเฮ็ดวีซ่า และเวลาไปใดไปเที่ยวใดบ่มีความเป็นอิสระพี่น้อง เออบ่มีความเป็นอิสระ ไปโรงแรมก็ต้องยื่นพาสปอร์ตที่โรงแรม กลับมาฮอดเรือนก็ต้องมากรอกข้อมูลว่ากลับมาถึงสถานที่ที่พำนักแล้ว และการต่อวีซ่าก็จะต้องมีการตรวจสอบจากตม.ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสิมาตรวจถึงบ้าน ว่าอยู่อาศัยที่นี่จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นการจ้าง แล้วอ้างว่าอาศัยอยู่หม้องนี้ แต่คนไม่ได้อยู่ เออ เนี่ย ค่อนข้างเข้มข้นนะ ในเรื่องของชาวต่างชาติที่เป็นคนฝรั่งเนี่ย ที่พวกฝรั่งพวกยุโรปทั้งหลายเนี่ย โดนอยู่ตอนนี้ ปีที่แล้วเนี่ย โตของข่อยที่เริ่มปีที่แล้วเสียภาษีรายได้ โตของข่อยก็ได้พาแม่ย่าพาคุณสามีไปเสียภาษีแล้วเรียบร้อย เออ ต่อวีซ่าก็บ่เคยพลาดที่จะไปต่อ แต่ตอนนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย เออ คนที่รู้เรื่องจากพี่ที่เป็นคนลาว เขาบอกว่าเขาบ่ต้องต่อวีซ่าแล้วนะ เขาบ่ต้องยุ่งยากทางเอกสารแล้วนะ เฮ้ย รายได้ของประเทศเฮาเนี่ย หายไปเป็นพันล้าน หลายพันล้านเลยเด้พี่น้อง ในการยกเลิกการต่อวีซ่า ฟรีวีซ่าเฮ็ดให้เงินที่เข้ามาในบ้านเฮาหายไปเยอะ แล้วบางคนเฮ็ดมาเฮ็ดงาน แต่ไม่ได้ทำงานโดยถูกกฎหมายรับเป็นเงินสดแทน เฮาบ่ได้สามารถที่จะเก็บภาษีกับเขาได้เลยนะ ใช่กินอยู่อยากเขาจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้านเฮา แต่ภาษีเราไม่ได้อะไรเลย บ่ได้อิหยังเลยจากเขา บางคนที่มานั่งขายผักขายหญ้า เขาใช้ชื่อคนอื่น นั่นน่ะ ฐานภาษีเขาก็บ่ได้เสียให้เฮาพอบาทพอเบี้ย เขาได้เนาะๆ เขาได้เต็มๆ เขาได้เน้นๆ แตกต่างบ่ แตกต่าง เออ อย่างสามีของข้อยเนี่ย ได้เงินเดือนจากประเทศเขา โอนเงินเข้าบ้านเราปึ๊บ มีการรีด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 แล้ว และก็ต้องไปแจ้งเสียภาษียามสิ้นปี แตกต่างจากคนที่เขามาทำงาน โดยเฉพาะงานฟรีแลนซ์ งานฟรีแลนซ์อิหยัง เสริมสวย แม่บ้าน บางทีแม่บ้านบ่ได้มีสลิปเงินเดือนด้วยซ้ำไป หลอยจ้างกันเองก็มี ถ้าตรงเนี้ยเข้มข้นได้จะดีมากๆเลย แล้วยกเลิกการฟรีวีซ่าไปซะ เพื่ออิหยัง เพื่อประเทศมีรายได้ แม่นบ่ หรือว่าบ่แม่น แล้วทำงาน ถ้าเขามาเฮ็ดงานก็ต้องเป็นวีซ่าทำงาน ถ้าเขามาเที่ยวก็ต้องเป็นวีซ่าท่องเที่ยว โอ้ ท่องเที่ยวบ่มีวีซ่า เขามาได้ประมาณเก้าสิบมื้อ แม่นบ่ หรือว่าจั่งใดข้อยลืม ประมาณนั้น เอากลับเข้ามาคืนซะเถาะ บางคนยังบ่ทันรู้ว่าเขาฟรีวีซ่า แล้วบอกว่าการที่เขาเข้ามาอยู่บ้านเรา เรานี่ได้เงินจากเขา ไม่ เวลากินเวลาอยากเขาก็กินอยากอย่างประหยัดพี่น้อง เขาก็กินอยากอย่างประหยัด หอบเงินกลับไปบ้านเขา อันนี้เป็นเรื่องจริง แล้วงานหลายงานที่เฉพาะเจาะจงของคนไทย แต่ถ้าไปเบิ่งหรือตรวจสอบดีๆ ไม่แล้ว คนของเขาเข้ามาแย่งกันเยอะแยะ บางคนบอกว่า ตำรวจบอกว่าถูกกฎหมาย ถูกกฎหมายตรงไหน เนี่ยมันงานของคนไทยเป็นงานเฉพาะ บ่ได้เป็นงานที่ต่างด้าวสามารถทำได้ แต่ก็ให้ทำ เว้าอยู่นี่บางคนก็บอกว่า เอ้า ทำไมบ่แจ้ง ก็เคยถาม เคยแจ้ง แต่ว่ามันบ่มีผล ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม เผลอๆเราอะสร้างศัตรูอีกต่างหาก อยู่ยาก อยู่ลำบาก ทะเลาะกับคนอื่นก็บ่แม่นว่าสิสุขสำบายเดะพี่น้อง ทะเลาะกับคนอื่นไม่ใช่ว่าจะสุขสบาย เนาะ อันนี้ก็คือมาเล่าในมุมที่เจ้าของรู้ เพราะว่าก็มีบางคนที่เพิ่นถามเข้ามา ก็ตอบตามที่รู้เนาะพี่น้อง